มีการขออนุญาตไปทางท่านผู้ว่าบอกว่าท่านผู้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้สนามหลวง แล้วก็มีการโยนไปในหลายหน่วยงาน
ไม่เป็นไร ก็ไปพบผู้ราชการเขตไม่ใช่อำนาจผม ไม่เห็นเรื่องครับ
อืม อ๋อ ครับ
เขตไหนเนี่ย พระนคร อ้าวเหรอไม่ทราบเรื่องเหรอครับ
กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเลยค่ะ หลังจากที่มีคนออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ากทมห้ามใช้สนามหลวงจัดงานเทิดพระเกียรติ งานนี้ทำให้กลุ่มคนรักสถาบันรู้สึกไม่พอใจค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมานายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วค่ะ นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ระบุว่าทำไมผู้ว่ากทมถึงไม่ยอมอนุญาตให้คณะมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ใช้พื้นที่ท้องสนามหลวงจัดแปรอักษรเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอสิบ กองเลขาชมรมมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์โทรมาโอดครวญว่าเขาได้ทำเรื่องขออนุญาตใช้พื้นที่สนามหลวงเพื่อจัดงานแปรอักษรเทิดพระเกียรติในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทำหนังสือขออนุญาตจากสำนักพระราชวังแล้ว ซึ่งทางสำนักพระราชวังก็แจ้งว่าเขาไม่ขัดข้อง หากกทมอนุญาต เพราะกทมเป็นผู้ดูแลตามกฎหมาย กองเลขาชมรมมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ก็พยายามติดต่อขออนุญาตจากผู้ว่าชัชชาติ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปสองอาทิตย์ กองเลขาก็เข้าไปเร่งรัดหนังสือขออนุญาตด้วยความร้อนใจ แต่สิ่งที่ได้รับคือคำตอบว่าไม่อนุญาต โดยข้ออ้างว่ากลัวอีกฝ่ายจะมาขอบ้างจะเป็นปัญหา จึงปัดเรื่องให้ไปขออนุญาตจากปลัดกทม พอมาถึงปลัดกทมก็ใช้วิธีเดิม ปัดไปให้ผอ.เขต ซึ่งผอ.เขตก็รวบยอดด้วยการแจ้งว่า ขนาดผู้ว่าและปลัดกทมเขายังไม่อนุญาต ตนเองก็คงอนุญาตให้ใช้ท้องสนามหลวง เป็นที่จัดงานเทิดพระเกียรติไม่ได้ กองเลขาจึงต้องดิ้นรนขวนขวายไปหาสถานที่จัดงานให้ได้ เพราะท่านประธานฮาร์เลย์ได้ประกาศระดมพลคนรักฮาร์เลย์ทั้งประเทศ ให้มารวมตัวกันถวายความจงรักภักดี ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สุดท้ายจึงไปได้ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง โดยต้องจ่ายค่าเช่าสถานที่เพื่อจัดงานถวายความจงรักภักดี นี่แหละคือสิ่งที่ประชาชนคนรักสถาบันกังวลใจมาตลอดว่า หากกทมได้ผู้ว่าสายเลือดส้มเช้งเข้ามา จะเป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการจัดงานถวายความจงรักภักดีของภาคประชาชน ซึ่งตอนนี้มันก็ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ยังจำได้ว่าในช่วงที่กทมยังมีผู้ว่าชื่ออัศวินขวัญเมือง พวกเราภาคประชาชนได้รวมตัวกันจัดงานเทิดพระเกียรติองค์พ่อหลวงรเก้า งาน ห้า ธันวามหาราช พวกเราทำหนังสือไปขออนุญาตกทม โดยท่านผู้ว่าอัศวินได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีด้วยการให้กทมมีส่วนร่วมกับภาคประชาชนจัดงานในการถวายความจงรักภักดีในหลายงานทั้งต่อองค์พ่อหลวงรเก้าและรสิบแต่พอมาถึงยุคผู้ว่าสายเลือดส้มเช้งสิ่งที่ประชาชนคนรักสถาบันรับรู้และสัมผัสได้ก็ดังที่สมาคมฮาร์เลย์เป็นผู้ประสบจนเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมในเวลานี้นี่แหละที่เขาเรียกว่าเลือกคนผิดก็ต้องคิดจนตัวตายกันไปข้างหนึ่ง
พรุ่งนี้ที่จะมีกลุ่มฮาเล่ครับที่มีข่าวออกไว้ว่าทางท่านผู้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ของสนามหลวงเป็นยังไงแบบไหนยังไง
ก็ไม่ทราบเรื่องเลยนะเพราะการอนุมัติพื้นที่ผมไม่ได้เป็นผู้อนุญาตเขาไปทำไมนะ
ครับ มีการขออนุญาตไปทางท่านผู้ว่าบอกว่าท่านผู้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้สนามหลวง แล้วก็มีการโยนไปในหลายหน่วยงาน
ไม่มีนะ ก็เป็นของผู้ราชการเขตไม่อำนาจผม ไม่เห็นเรื่องครับ
อืม อ๋อครับ
เขตไหนเนี่ย
พระนคร
อ้าวเหรอไม่ทราบเรื่องเหมือนนะเพิ่งได้ทราบจริงๆนะเดี๋ยวเราไปเรื่องเช็คดู
ครับ อืม
ถ้ามันอะไรผิดพลาดไม่สบายใจเดี๋ยวก็มาคุยกันได้
เพราะว่ากิจกรรมเขาจะจัดพรุ่งนี้ในการแปลตัวอักษรครับของในหลวง
อ๋ออันนี้ไม่ทราบ
ครับ Long Live the King
เรื่องเลยครับเพราะว่ามันก็มีขั้นตอนอนุมัติกันน่ะ
อืม
ก็ไม่ทราบเรื่องไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปดูเรื่องว่าตกลงมันมีข้อผิดพลาดยังไงแล้วเกิดมีโอกาสก็อาจจะได้คุยกันนะ
อืม
ครับ
มีในส่วนของทางด้านของพุทธอิสระเขามีการพูดถึงท่านผู้ว่า
อ๋อไม่เป็นไรเราก็ดีครับไม่ได้ฟังเลย
ครับ ครับ
โอเคนะขอบคุณนะ
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นไถลไถเถือกไปเรื่อยนี่หรือผู้ว่าที่คุณเลือกเข้ามาสะใจ ไม่ทราบจริงหรือ เขามาเทิดพระเกียรติทำไมทำไม่ได้หมายความว่าไง นี่อำนาจคุณเลยชัชชาติแฮชแท็กมีผู้ว่าไว้ทำไม